สุดติ่งกระดิ่งแมว อันที่จริงเป็นหญิงเรียบร้อย แม่นั้นคอยบอกให้ระวังอย่าวิ่ง แต่ว่าเธอมาทำฉันฟิน ก็เธอน่ากินนี่นา ฉันรักจริงไม่ทำวุ่นวาย ไม่ขี้อายไม่มัวมานั่งทำปิ๊ง ไม่เล่นตัวรักใครแล้วจริง Oh darling I love you มาเข้ามาอย่าชักช้า ไม่ต้องกลัวมีกัดนะ อยู่ด้วยกันจะลันลาอะไรอาระวังกาไม่ต้องเซ็นสัญญารักนานรักจริง สุดติ่งกระดิ่งนะคะ สุดติ่งกระดิ่งนะคะ ก็รักฉันมันปิ๊งปิ๊งฉันมันสุดติ่งกระดิ่งนะคะ สุดติ่งกระดิ่งนะคะ สุดติ่งกระดิ่งนะคะ รักฉันมันสุดสวิงฉันมันสุดติ่งกระดิ่งแมว
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
กระปี้มาเร็ว
สวัสดีครับ
เต้นมันไปหน่อยฮะเต้นมันอยู่ข้างเวทีนะฮะ
สวัสดีน้ำหวานครับ กำลังเต้นมัน สติงกระดิ่งนะคะ
<laughs>
เชิญนั่งก่อนดีกว่าครับเชิญนั่งเลยฮะตอนรับ
ค่ะ
ครับ
มาเดี๋ยวผมเก็บไมค์อ่าโอเคไว้
เก็บไมค์ก่อนเนาะ
นะฮะต้อนรับนะครับน้องน้ำหวานนะฮะ KPN สู่รายการของเราโอ้ยไอ้นี่อะไรวะ
<laughs> นั่งก่อนนั่งก่อนโดเรมอน นี่ไงสุดติ่งกระดิ่งแมวไง
สุดติ่งกระดิ่ง
ก็
สุดติ่ง
แมว
เลยมีโดเรมอนมาด้วยหนึ่งตัว
กระดิ่งมา
นี่คอรู้ว่ามีคิวมานี่เราแอบเต้นแอบร้องเลยนะ
ใช่นี่ไง
ค่ะ
สนุกสนานเนี่ยสนุกสนานเป็นเรียกว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วติดหูเลยตอนนี้นะฮะแล้ว
เออ
โอ้ขอบคุณ
ก็กระแสมามากเลยทีเดียวตอนนี้
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกใช่ไหมครับ
ซิงเกิลแรกค่ะ
ซิงเกิลแรกก็ยังขนาดนี้อะพี่
ถูกต้อง
นะฮะเออ
ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วตอนประกวดเองเนี่ยน้ำหวานเนี่ยในเรื่องของเพลงสตริงเนี่ยก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
คือจริงเหมือน
<laughs>
ทำไม
ว่าน้ำหวานถนัดเพลงสากลกับสตริงใช่ไหม
เอ่อจริงๆลูกทุ่งค่ะ
ทุ่งเลยใช่ไหม
ลูกทุ่งเลย
อืม
อ๋อ
ก็เลยมานี่เลยไง
ก็มาทาง
มานี่
เป็น
นี้เลย
เลย
เราก็เลยเลือกเป็นเพลงเร็วในการเปิดตัวของเราเลยใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ
อืม
ก็สนุกค่ะแล้วก็ทางเอ่อทีม KPN นะคะก็ให้ดีไซน์การร้องเอง
อือ อืม
ซึ่ง
อืม
ลูกทุ่งคือถนัดมาก่อนใช่ไหม
อืม
อืมอืม
คะก็
อืมอืม
มันเป็นเพลงป๊อปจริงๆนะแต่ว่าใส่เสน่ห์ลูกทุ่งลงไปด้วยมีเอื้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมีเอื้อนๆมีกลิ่นมีกลิ่น
ใช่ ใช่แล้วก็ดึง
เขาเรียก
อืม
พี่บูบูมา
มีกลิ่น
featuring ด้วย
โอ
พี่บูบู
้
แฟนพี่ตุ๊กกี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืมแฟนพี่ตุ๊กกี้
นะฮะ
ใช่ใช่
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อืม นะ
นะฮะ
ไปฟังเต็มๆดิ
ได้พี่
ขาอยู่ไม่นิ่งหรอกเชื่อสิ
ทำไม
โอ้
ต้องมีขยับอยู่แล้วเออต้องมีขยับ
ต้องมีขยับอะต้องมีขยับใช่ไหมไหล่นี่ต้องนิดนึงละ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพอพอเรา ผมเองเนี่ยนะได้มีโอกาสแบบดูแอบสำรวจอะไรอย่างนี้นะน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปร้องเอาไปลองเต้นดูเอาไปอะไรอย่างนี้เนาะเออ
มี cover ไหม
มีค่ะมีมีน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใสๆเด็กๆชอบ
มีใช่ไหม ลง YouTube
เด็กๆชอบเด็กๆ
เด็กๆ
อื
ชอบ
ชอบ
ลูกสาวแม่ชอบเยอะอย่างเงี้ย
ม นะครับ เออ
<laughs> ผลมาถึงตัวเราเป็นไงบ้างฮะน้ำหวาน
คือแฟนคลับและคนรอบข้าง
อือฮึ
ก่อนอื่นเลยพูดคำว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเฮ้ย
อ่า
อืม
คนนี้แบบหล่อสุดติ่งเลยอะไร
แน่นอน
เออ
แบบเนี้ยคือ
เออ
เออ
อะไรก็ได้ที่แบบสุดๆก็ใช้คำนี้กันอะไรเงี้ย
ฮะ
เป็นวลีติดปากว่างั้น
ค่ะแล้วก็ ใช่เป็นวลีติดปากก็
ใช่ไหม
อืม
พูดกันเยอะมากขึ้นแล้วก็คนรอบข้างก็อย่างที่บอกคือ
อืม
เริ่มเต้นเริ่มร้องเพลงนี้กันติดปากสุดติ่งกระดิ่งนะคะอะไรเงี้ยใช่แล้วดีใจค่ะ
อืม อืม สุดติ่งกระดิ่งนะคะนี่ไงนะฮะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะฮะหลังจากที่ปล่อยเพลงออกมาอะไรอย่างนี้นะหลายคนก็มีการพูดถึงนะครับแล้วก็เอ่อหลายคนอยากจะนั่งฟังดูนะฮะเอ๊ะน้ำหวานเป็นคนยังไงอะไรยังไงแบบนี้นอกจากเพลงนี้นะฮะเรามีการเตรียมเพลงอย่างไรต่อไปไหมฮะ
ใช่ ครับ อืมอืม ซิงเกิลต่อไปมีไหม่
เอ อตอนนี้ก็โฟกัสที่ละครค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับพี่อาร์แล้วก็พี่เพียว
อืม
KPN
อือหือ
ก็คือสามคนด้วยกันก็จะคัดเพลงแบบดีว่าดีว่าเพลงพ่นไฟอะไรเงี้ยเอาไว้ออกงานโชว์อีเวนต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม นี่ไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสตริงกับสากลเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันไง
อืม อืมก็
นะฮะด้วยพลังเสียงของน้ำหวานอยู่แล้วไง
เป็นแนวที่ถนัดเช่นเดียวกัน
อืมโอ้นั่นไงทิ้ง
ค่ะ
นะฮะ
ปากกาเลยขออนุญาตนะครับ
มืออ่อนมือไม้อ่อนไง
<laughs> มือไม้อ่อนไงตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะเอาเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เราต้องรอติดตามตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ฟังหรือว่าใครที่เอาไปเต้นเอาไปอะไรอย่างเงี้ยต้องโหลดด้วย
เออนะฮะ อืม ดาวน์โหลดได้ยังไงบ้าง
ถูกไหมฮะเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้น้ำหวานในการทำงานด้วย
ฝากช่องทางก่อนเลย
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์นะคะหรือว่าเข้าไปดู
ครับ
เอ็ม วี ที่ YouTube KPN สองพันสิบ ค่ะ
ยอดเป็นไงบ้าง
อืม
YouTube
ก็โอเคนะคะ
ยอดวิว
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเออ
แต่ว่า ไม่ค่อยกล้าเข้าไปดู คือไม่ค่อยชอบดูตัวเองอะไรเงี้ย
เอ
อ๋
อ
เขิน
อเขิน
ให้คนอื่นดู
เขินเขินนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้พูดถึงละครด้วยตอน
อืม
ค่ะ
นี้มีละครอะไรอยู่บ้าง
ครับ
เอ่อกำลังถ่ายมนรักเพลงผีบอกทางช่องเจ็ดค่ะ
ครับน้ำหวาน
ใช่มนต์รักเพลงผีบอก
อืม สมบทบาทเป็น
เป็นลำดวน
ผี
เป็นผี
โนผี
รู้อีก รู้อีก
<laughs> เป็นผี
เป็นผีไปบอกพระเอกไม่ใช่ค่ะเป็นนางร้ายก็ไม่
อ๋อ นางร้ายเป็นตัวร้าย
เออ
ร้ายก็น่ารักน่ารัก
เออน่ารัก
หน้าหน้าเขาร้ายไหม
แค่แบบ
น่ารัก นั่นแหละ
แค่เกลียดพระแค่เกลียด
อ่า
นะ
พระเอกเฉยๆเอ้ยเกลียดนางเอกเฉยๆเกลียดเฉยๆก็ไม่ใช่
เกลียดนางเอกเฉยๆเนาะ
อืม
นางร้ายหรอก
ใช่อืมก็อยากให้เจอแล้วกันพวกนางเอกอะไร
ที่บ้านเรียกนางร้าย
ไม่เจอแล้วจะข่วนหน้าให้
พวกนี้เนาะ นี่ไง
นั่นไงกระดิ่งแมว <laughs> เออ
<laughs>
ไม่ใช่
ในเรื่องหรือว่าข้างนอกจอเนี่ย
อ้าว
ทั้งในทั้งนอก
เฮ้ย
เนอะ
เอ้ยอ่ะเรามาถามกันนอกจอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไหม
ฮะ
เราถามนอกจอบ้างไหมล่ะ
ไม่ใช่
เราถามเรื่องงานเพลงกับงานแสดงดีกว่า
อ่าอ่าอ่าโอเค
เข้าใจผิดเข้าใจผิดหมด
งานเพลงกับงานแสดง
ครับผม
อะไรพอเราไปเราจากบทจากเพลงแล้วพลิกไปแสดงนี้เราถนัดไหมเราได้ไหม
มันมันยากค่ะคือ
ยากใช่ไหม
ร้องเพลงนี่ก็ยังพอแบบว่าร้องมาตลอดชีวิตได้อะไรอย่างเงี้
อือฮึ อืมอืม
อืม
ยคือที่ผ่านมาก็ประกวดมาตลอดแต่
ครับ
อืม
พอมาการแสดงปุ๊บเนี่ยมันมันเหมือนกับไปเริ่มเริ่มต้นใหม่เหมือนประกวดร้องเพลงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืมอืม
มันยากมาก acting ตอนเรียนก็ไม่เหมือนกับตอนที่แบบไปเข้าฉากปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างมันจริงหมด
เออเออเออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะต้องเข้ากับหลายๆคนไหนจะแบบทางผู้ใหญ่อีก
หูแล้วแล้วเออแล้วนักแสดงหูแต่ละคนเนาะ
พี่รุ่งสุริยาพี่ชัยยามิตรชัย
เออ
พี่แม็ก เอ เอฟ
อ่าฮะ
อะไรแบบนี้น้องพิมพ์กับมิกาเซ่คือทุกทุกคนก็ก็เก่งมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการบ้านหนัก
อืม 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 เอาวะอืมนะฮะ
อันนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกเลยไหมครับ
<laughs> ใช่ เรื่องแรกเลยค่ะ
แล้วมาเริ่มต้นได้ยังไงกับละครเรื่องนี้
ก็ไป cast เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ของพี่เออเป็น เรื่องที่ผู้พี่หนิงกับพี่โน่เป็นผู้จัด
ใช่ใช่อืมนี่ไงที่
อืม
ก็ไปแคส
ที่มีพี่โอวรุฒด้วยไง
อ๋อเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
คือว่ามันมันได้ร้องก็เต้นด้วยแล้วก็เลย
อ๋อ
ได้เรื่องนี้ด้วย
เนาะแล้วก็มีพี่ๆศิลปินอีกหลายคนเหมือนกันเนาะ
ในเรื่องเราต้องร้องกับเต้นด้วย
เยอะมาก ใช่เป็นนักร้องประจำวง
อ
อื
เสียงหื
ม
ม
วานสถานไพร
อ๋อชื่อนี้
ชื่อนี้เลย
โอ้เลิศนะฮะ
ชื่อเก๋มาก
สุดติ่งกระดิ่งแมวมาก
<laughs> เออเออเออเขาท่าเขาท่าเขาท่านะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
มาถึงเรื่องของ KPN KPN นิดนึงกับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวซึ่งตอนนี้ก็มีการรับสมัครไปแล้วบ้างนะฮะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเสาร์นี้ไปเชียงใหม่ค่ะ
ไปไหมไปไหม
เดี๋ยวจะไปตั้งแต่วันนี้เลย
โอ้ไปตั้งแต่วันนี้โอ้นี่
เฮ้ย
ไปเที่ยว
วันไหนนี่วันอะไรเนี่ยพฤหัส <laughs> ไปเที่ยวก่อนวะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออคือไปไปน้ำหวานไปคัดเลือกด้วยไหม
ถ้าเกิดเชียงใหม่ไม่ได้ไปเดี๋ยวภาคอื่นอาจจะไปค่ะ
อือฮึ อ๋อนะฮะ
แต่ก็เกือบหมดทุกภาคแล้ว
เออเกือบหมดทุก
ไม่ได้
นี่คือ
ภาคก็ไปเขาด้วยไง
น้ำหวานเป็น KPN รุ่นไหน
รุ่นล่าสุดค่ะ
รุ่นล่าสุดเลย
ใช่
อืมนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะ
คือปีนี้เหมือนเดิมเอ่อคอนเซ็ปต์ The Battle Series มีสี
อืม
ครับ
แดงเสียงอย่างเดียว
อืม อืม
น้ำเงินก็จะเป็นหน้าตารูปร่างคือเป็นดาราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
น้ำเงินเป็นหน้าตารูปร่างไง
ซึ่ง อุ้ยน้ำเงินแดงทำไม
แดงแล้วเสียงอย่างเดียวไง
เหมือนรู้
หน้าหน้าผมไม่ได้พี่
ไม่ได้ไงเสียงอย่างเดียวนี่น้ำเงินเป็นหน้าตาไง
ได้หมดได้หมดได้ ใช่หน้าตาหน้าตาอย่างเดียว
เนาะ เลิศ
อืมหน้าดี
เต้นเก่งอะไรแบบ
สุดติ่งมาก
กี่เข็มมาเราอ่ะ
<laughs> อะไรเข็มอะไร
บ้า
เป็นหวัดเป็นหวัดฉีดยามา
<laughs> เราเล่นพี่
เป็นว่าฉีดยา
อื
พูดอะไรอย่างนั้นนะคะ
มครับผม ค้อนด้วยมีการหันมาค้อนด้วย
คอนเซปต์เดิมใช่
ค่ะ The Battle
ครับ
ไหมฮะ
Series ก็ใครที่มั่นใจในเสียงร้อง
อืม ครับ
อืม
ก็ลงสีแดงได้เลยคือวันสมัครเนี่ย
อืม
เดินเข้าไปเลยว่าคุณมั่นใจอะไร
อืม อ๋อ
หน้าตาหรือเสียงร้องคุณอย่าเลือกผิด ถ้าเลือกผิดเดี๋ยวกรรมการตีถีบออกมา
ครับ เออทีนี้จะไม่ได้ทั้งสีแดงและสีน้ำเงินเลย
<laughs> กรรมการก็ผิดด้วยไงเออเข้ามาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ๊ะ
เออ
ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ
อืมอืม
ก็คือเดี๋ยวกรรมการเขาจะแบบส่งไปอีกห้องนึง
อ๋
ครับ
อ่าช่วยเลือกช่วยเลือกอะไรอย่างงี้
อ ช่วยเลือกกันไปนะเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
เขาเรียกว่าถนัดทางไหนก็ไปให้ทางนั้นเลยจะเออจะหน้าตาก็เอาสักทางหนึ่งจะ
ไปทางนั้นเลย
อ่ะ
เต้นจะร้องก็เอาอีกสักทางหนึ่งอย่างนี้
อ่า
เออนะฮะแล้วแล้วอย่างตอนตอนที่น้ำหวานเข้ามาประกวดเริ่มต้นได้ยังไง
นะฮะ อืม
เริ่มต้นก็คือดูพี่ๆหลายคนที่มาจาก KPN ก็แบบมีชื่อเสียงโด่งดังหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากเราอยากเป็นแบบเขา
อืม
อ๋อฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่ดังๆก็มาจากเวทีนี้หมด พี่เบิร์ดธงชัย
อืม
พี่เจนนิเฟอร์คิม พี่ทาทายังอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่
อืม
อ่ะมานี่แหละ
อืม
เดินตามรอยเนาะ
ลงฝั่งสีแดงลงเลย
ฝั่งสีแดงก็คือร้อง
ใช่เสียงร้องค่ะ
แล้วเราไม่มั่นใจในใบหน้าของเรา
ซึ่งไม่มั่นใจในหน้าตา
แต่พอดีแบบว่า
เลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
เออหรือจะเอาสีม่วงดีล่ะเป็นแบบว่าแดงกับน้ำเงินมาปนกันปุ๊บงี้
ไม่ได้
ไม่คือแบบว่าคือหน้าได้อยู่แล้วไงคือ
ไม่มี
ไม่
เออ
หน้าก็แบบเออ
เดี๋ยวพัฒนาได้
เออพัฒนาได้
เออ
พัฒนาได้ ออกกำลังกายเยอะๆกินน้ำพักผ่อน
เออเอาผ่านได้เพียงพอดื่มน้ำวันละแปดแก้ว
นั่งสมาธิ
นะครับผมนี่คือตอนที่อยู่ในเวทีประกวด
รอบสุดท้ายแล้วอันนี้ค่ะนักร้องบ้านนอก
รอบสุดท้าย
นี่เราบ้านนอกขอฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม
เพิ่มเสียงหน่อยคิดถึง
ท้องทุ่งนาเสียจัง
โอ้โห
ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยาก จะดัง
อ่าฮะ
นี่นะฮะเคพี
ด้วย
เป็น
เอ็น หนึ่งด้วย
ความ
เล็ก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 ไปหาดูได้ไปหาดูได้ในตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะใน
ตอนนั้น นะฮะเลขสวยเลขสวย ครับผม
YouTube ลองดูนะฮะ
พี่กะปี้บังเอิญอยากฟังส่วนตัวไม่มีอะไรมาก
ชื่อนะ <laughs> ถูก
เออชอบไง
คือฉันอยากฟังไงฉันก็เลยให้เปิดให้ฟัง
ได้ครับผม <laughs> เออ
<laughs> บ้าคนมีความสามารถแบบนี้ก็ต้องให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเฮ้ยจริงนี่เขาก็ประกวดมาชัดเจนมีการคัดเลือกมีความสามารถมาแบบ
อืม
ค่ะ
นี้ไง
เวทีนี้ให้อะไรเราบ้างอ่ะนอกจากก็มีผลงานมีแฟนคลับมีอะไรอีกที่เราได้จากเวที
อืม
คือ
นี้บ้างไหม
หนูว่าประสบการณ์มันมันเหมือนกับมันช่วยให้เราเอ่อรับผิดชอบงานมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเวลาที่ทำงานกับใครหลายๆคนพี่ทีมงานอะไร
อืมอืม อืม
อืม
เงี้ยแล้วก็ฝึกความอดทน
ครับ
อืม
แล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเวทีนี้ก็คงไม่ได้เรียน acting ไม่ได้เรียนร้องเพลงไม่ได้เรียนเดินแบบหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เจอใครหลายคนได้เจอผู้คนตลอดเวลามันก็สนุกดีอย่าง
อืม
อืมอืม
เงี้ยมาเจอพี่ๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ครับผม
ครับ
เออสนุกดีอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
อืมเนาะ
ใช่
ได้เจอเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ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 งั้นเราเปิดประเด็นนี้เลยไหมล่ะเอาไม่เนาะ
<laughs> ไม่เอาฉันคิดฉันไม่อยากเขียนเฟซลง Facebook <laughs> จะมีนอกจากเมื่อเอ่อเมื่อสักครู่นี้คือเป็นเอ่อสุดติ่งเนี่ยออกแนวลูกทุ่งเร็วจะมีแนวลูกทุ่งช้าไหม
ค่ะ มันก็กึ่งกึ่งอ่าเดี๋ยวรอก่อนละกัน
รอก่อนนะฮะ
รอละครก่อนเพราะว่าเพิ่งถ่าย
เออใช่ละครมันก็มีเพลงอยู่แล้วนี่เนาะก็อาจจะมี
ใช่ค่ะใช่
อืม
บ้าง
เหมือนรู้สึกว่าจะได้มาเพลงหนึ่งด้วย
อาจจะไปหาฟัง
เออนั่นน่ะ
เป็นซาวด์แทร็กนี้เหรอ
เป็นลูกทุ่งแบบแต่งใหม่ให้เลย
อืม อ๋อนักร้องประจำวงไง
เปรี้ยวๆเรามันจะต้อง
เออ
เสียง
มี
เพลงประกอบละครงี้เออ
หวานกังวานไพ
จังหวะสถานไพร
เสียงหวานสถานไพนี่ไงกังวานคือใครวะอย่างเงี้ย
นี่สถานไพรนะฮะ <laughs>
<laughs> แล้วแนวสตริงแนวอะไรอย่างเงี้ยเราจะอยากจะร้องบ้างไหม
อยากนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องรอก่อน
เนาะ อืมอืม
ก็ต้องรอรอรอผู้ใหญ่
เรื่อยๆ รอรอทีละอย่างทีละอย่างจะถามอะไรนักหนาวะทีละอย่างได้ไหมอย่างเงี้ย
ทีละอย่าง
เออนะนี่บอกโปรดิวเซอร์หรือเปล่าเพราะเขาบอกมาให้ถามว่า
<laughs> ไม่ฉันถามเอง
ต้องฝากโปรดิวเซอร์
ให้ถามให้ถามน้ำหวานอ่าถามเองใช่ไหมอ๋อืโห
ฉันถามเอง อ ม
ฝากโปรดิวเซอร์ที่นี่
ตกใจด้วย อ๋อครับผมเขาฝากมาถามว่ามีใครเป็นไอดอลไหม
อ่ะฮะ
อุ้ยก็เยอะค่ะ
แล้วลูกถ้าลูกทุ่งอ่ะแนวลูกทุ่ง
เออในลูกทุ่ง
ก็ต้องพี่คัทลียามาราศีพี่พุ่มพวงดวงจันทร์พี่สุนารีราชสีมา
อ๋อ อ่าฮะ โรงแรมใจนะ
อืม
โรงแรมใจ
อืมร้องไงนะ
คอเดียวกันนะเราเนี่ย
อ๋อโธ่แค่ทิรยามาลาสีต้องโรงแรมใจ
<laughs> แต่แต่ลูกคอนี่คนละคอเลยนะพี่
ฮะ
ลูกคอนี่คนละคอเลยนะของพี่อะ
อ๋อโธ่
<laughs> ไปไม่ได้จริง
โรงแรมใจเนี่ยเป๊ะสุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานของน้ำหวานด้วยนะครับนอกจากจะสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วนะฮะก็ยังละครนะ
<laughs> นะฮะ ครับผมใช่ ละคร
ค่ะ
ครับละครที่กำลังจะออกอากาศใช่ไหมฮะ
กำลังถ่ายทำก็เร็วๆนี้น่าจะมาต้นปีหน้าได้
อืม อืมนะครับนะฮะอ่ะ
ครับผม
ใช่
สุดท้ายไงฝากถึงทั้งของเราเองด้วยแล้วก็ของ KPN ด้วยนะฮะ
อ่า
ค่ะก็ฝากผลงานน้ำหวานด้วยนะคะซิงเกิลสุดติ่งกระดิ่งแมว featuring กับพี่บูบูนะคะแล้วก็ละครเรื่องมนต์รักเพลงผีบอกค่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะตอนนี้รับสมัครแล้วค่ะสำหรับคนที่มีฝันนะคะในเรื่องของการร้องเพลงอยากเป็นดารานักร้องนะคะมาที่ KPN ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วช่องทางการดาวน์โหลดเพลง
อืม
อ่ะ
อ่าห้ามพลาด
อีกที
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์แล้วกดโทรออกนะคะหรือว่าเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆนะคะในค่าย KPN ได้นะคะที่ Instagram Facebook ของ KPN Award ค่ะ
ใช่แล้วนะครับนะฮะคุณเก่งแบบนี้ก็ร่วมกันสนับสนุนนะฮะทั้งผลงานเพลงแล้วก็ผลงานละครด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับน้ำหวาน
ครับผม อ่า ใช่ ครับผม
KPN นะครับวันนี้ขอบคุณน้ำหวานให้เกียรติกับรายการขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีข่าวคราวอะไรของน้องหวานเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันแล้วกันเนาะ
ใช่แต่เธอก็ข่วนได้ไง
อ่ะคนเนาะ
มิวอย่างเงี้ย
นะฮะ เออเอาล่ะครับ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะครับ
ครับผม
สีน้ำเงิน สีแดงจากทูบแกลเลอรี่ด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับกลับมาเจอกันแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะครับผู้ชมครับทาง AMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 นะครับนะฮะและอีกหนึ่งช่องทางก็หมายเลข
ครับผม
สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับนะฮะวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้นะฮะพบกับน้องๆที่ได้แชมป์จาก
ใช่แล้วล่ะครับ
Thailand Got Talent
ที จี ที
นะฮะใช่แล้วนะครับเป็นน้องๆพิการด้วยต้องร่วมกันสนับสนุนนะเดี๋ยวติดตามในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ